วลาสายๆของมื้อนั้นมื้อนี้โอ้มื้อนู่นจักมื้อใดดอก <laughs> ลูกเพจก็คือสิพากันว่าเนาะโอ้ยจักมื้อใดเจ้าก็ดองคลิปคือเก่าละยายเออนั่นล่ะดองกะดองพวกเธอบ่เห็นติผลไม้ดองหน่อไม้ส้มผักดองต่างๆมันก็ยังแซ่บดีแฮ่งดองไว้โดนแฮ่งแซ่บแฮ่งสม <laughs> มื้อนี้น้องมิวพ่อเพิ่นแล้วก็พ่อปู่พากันไปหยังวะติไปเซ็นทรัลบุยสำเนียงมาเต็มเลยว่ะ <laughs> มื้อนี้น้องมิวพ่อปู่กับพ่อเพิ่นนั่นล่ะก็มีภารกิจที่สิไปเซ็นทรัลไปหยังวะติก็สิไปธนาคาร TTB ฉันกับก้อนแก้วก้อนคำก็ได้ตกลงกันว่าปิดรถค่ะปิดรถคันไอสีหมอกนี่ล่ะพูดถึงงวดมันก็เหลือบ่หลายงวดดอกหญิงถ้าผ่อนจ่ายไปเป็นงวดๆก็สิเบิดประมาณมิถุนาปีหน้าแต่ว่าพวกฉันฟ้าวค่ะฟ้าวหยังวะติเดี๋ยวมันเสียเงินไปเฮ็ดอย่างอื่นก่อน
เพราะว่า
<laughs> หยอกๆค่ะก็ฟ้าวปิดฟ้าวแล้วนั่นล่ะมันจังสิโล่งมันจังสิเบาโตมันจังสิบ่มีหนี้มีสินอีหยังเลยจังสินะเอาเป็นว่าให้มันมีแต่หนี้ลูกหนี้เต้าแล้วก็หนี้พ่อหนี้แม่แค่นั้นพอหลายคนก็สิถามไอ้สีหมอกนี่ออกมาจากปีแล้วออกมาได้ประมาณ3ปีแล้วค่ะผ่อนต่องวดก็ประมาณเดือนละ 15,000 ถึง 18,000 เอาเป็นหยังคือบ่คงที่ยายเอาเดือนใดมี 15,000 ก็ผ่อน 15,000 เดือนใดมี 18,000 ก็ผ่อน 18,000 เนาะมันก็เลยอุจุอาจาบ่พอดีจักงวด <laughs> มาโล่งแล้วบัดนี้เบาโตแล้วบัดนี้เป็นไทแล้วหวังว่าไอ้ก้อนแก้วก้อนคำมึงสิบ่เกิดอยากเอานั่นเอานี่อีกเด้อนางวางได้หูบ่ห่วยยังบ่ทันได้พ่อได้แนวอยากได้อยากได้หยังอีกฉันว่าจังซี่จะได้รถบัสเพราะว่าพี่น้องหลายยามไปเที่ยว <laughs> โอ้ยเอาละซ้ำนี่ก็พอแล้วล่ะตัวฮอดสงกรานต์นี่เฮียนนี่บ่มีหม่องจอดรถเลยเด้ค่ะเพราะว่าหยังตีน้องจอยกับแฟนเพิ่นน่ะก็สิเอารถเพิ่นกลับมาบาดนี่ละบัดนี้รถสิเต็มเฮียนน่ะหลังจากเสร็จภารกิจแล้วแม่นบ่ก็สิพาน้องมิวมาเล่นเครื่องเล่นค่ะก็สิมาหม่องนี้ล่ะเอาเอิ้นอีหยังนี่เบอร์แลนเบอร์แลนนี่ฉันเอิ้นถูกบ่มาฮอดเนาะหญิงแม่นมีผู้เดียวเพิ่นก็บ่แม่นอุปสรรคค่ะเพิ่นสามารถเล่นผู้เดียวได้เว้าผู้เดียวได้เด้แต่ว่าพ่อเพิ่นนะนำเฝ้าทุกฝีก้าวบ่ห่างเลยส่วนปู่กันนี่ค่ะนั่งเฝ้าอยู่ห่างๆอยู่ไกลๆมื้อนี้เอาเป็นว่าเป็นมื้อของพี่สาวคนโตแล้วกันหญิงเอ้ยนั่งเล่นผู้เดียวเลยค่ะชั่วโมงนึงเต็มๆแต่ว่านางก็มีบอกพ่อเพิ่นเด้พ่อเสียดายเนาะเสียดายแบบว่าดอดอยังไม่โตถ้าดอดอโตหนูต้องมีเพื่อนเล่นแน่เลยแม่นลูกเดี๋ยวอีกปีหน้าจังค่อยพาน้องไปนำให้น้องแบบว่าอุจุอาจารยังได้ก่อนวายมามื้อนี้เด็กหญิงพี่วิมลตื่นตาตื่นใจบอกคักแล่นมองหันออกมองนี้แล่นตำหันขึ้นมองนี้เล่นบ่ได้ก็หันมาบอกพ่อว่าพ่อชอบมากเลยพ่อมันดีมากเลยว่าซั่นว่านี่ล่ะความสุขของลูกก็คือความสุขของพ่อกับแม่ได้เห็นลูกเล่นลูกเพลิดเพลินลูกล่าเริงแบบนี้เนาะหญิงโอ้ยพ่อกับแม่ก็ใจฟูนี่ล่ะหาเงินมาก็เพื่อสิ่งนี้ล่ะหามาเพื่อบำเรอความสุขของเขาแต่ว่าก็ต้องอยู่ในพื้นฐานความพอดีอยู่ในขอบเขตต้องให้แบบพอดามพอดีอยู่ในพื้นฐานการ balance ชีวิตอย่าให้เขาคิดว่าฉันต้องได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการต้องหูจักบังคับแล้วก็ต้องหูจักให้เขามีข้อแลกเปลี่ยนถ้าเขาอยากได้หยังก็ต้องให้เขาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แลกเปลี่ยนอันนี้คือคำสอนของแม่ย่าฉันที่สอนน้องมิวค่ะแล้วสอนมาได้ดีอีหลีเด้ <laughs> หลายคนก็สิถามเนาะน้องมิวคือสิมักใส่เนาะสุดเขียวๆสุดนี่เออมักมักหญิงฉันอยากสิบอกว่าสุดนี่บ่ได้พากันซื้อเองเด้หัวหน้าฉันกับพี่ย่านั่นล่ะแล้วเอาให้เป็นสุดของออกัสค่ะออกัสซื้อมาใส่ได้เที่ยเดียวนอกนั้นเซ็ตน้องมิวเบิดน้องมิวนะหญิงเอ้ยสุดเสียผ้านางต่างๆที่ฉันอยากสิบอกว่านางใหญ่ย้อนไผว่าตินางใหญ่ย้อนน้องออกัสลูกพี่ย่าค่ะโอ้ยเราใส่แบบว่าหาลังเทียก็บ่ได้ใส่เลยจังซี่นะหาลังเทียก็ใส่เทียเดียวนอกนั้นขนมาให้น้องมิวเบิดบ่ว่าสิเป็นพวกเสื้อผงเสื้อผ้าของเล่นต่างๆจังซี่มีแต่ของพี่ย่าเบิดมีแต่ของน้องออกัสเบิดหลังจากเล่นแล้วเมื่อยตัวบัดนี้หิวตัวบัดนี้ก็พามากินข้าวเหมือนเดิมค่ะคนมักเส้นเนาะมักเส้นทั้งพ่อทั้งลูกทั้งปู่ก็พากันกินก๋วยเตี๋ยวคือเก่าไปจนเบิดมื้อเบิดค่ำกลับมาประมาณบ่าย 3นี่แหละแล้วเบิ่งนี่ยิงคือแบบว่าเบิดแห้งเลยนะพ่อเพิ่นว่าโอ้ยหลับมานำทางตลอดทางเลยค่ะแต่ว่าพ่อตะมาฮอดทางเข้าเฮียนเดอะแก๊งหมู่เพิ่นประมาณ4 5 6คนนี่ล่ะฮ้องเอิ้นได้ยินเสียงผ่านเข้าไปในรถค่ะมิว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 โอ้ยได้ยินเสียงหมู่นี่สะเดิดตื่นยืบเลยมาฮอดก็ฟ้าวแล่นไปเล่นนำหมู่แล่นี่ค่ะอ้ายก้อนแก้วก้อนคำมาเปิดกระเป๋าให้เบิ่งเบาแว่นๆเลยบัดนี้ ยอดที่ปิดอ้ายสีหมอกไปในครั้งนี้ก็ประมาณ 70,000 กว่านี่แหละหญิง ประมาณ 74,000 นี่แหละมั้ง เนี่ยก็บอกแล้วว่ามันเหลือบ่หลาย คันมันเหลือประมาณ 2-3 แสนฉันบ่ปิดดอกค่ะ <laughs> และนี่ค่ะ มื้อนี้โตตุนก็อยู่นำแม่เบิดมื้อ หาวดองๆ เล่นน้ำลายปูดๆ นอนยามมื้อเว็นนี่ก็นอนหลับๆ ตื่นๆ นอนหน่อยๆ นอนเทื่อละชั่วโมงแล้วก็ตื่นมาเล่น ตื่นมาเล่นแล้วก็หลับใหม่ แต่ว่าจังหวะสิหลับแหม เป็นหยังคือต้องไห้ก่อนหญิง ฉันถามแหน่ ลูกเฮียนอื่นเป็นบ่ คือจั่งว่าการไห้การฮ้องนี่เป็นการกล่อมเจ้าของให้เจ้าของหลับจั่งซี้แหม แต่ว่าก็สิเป็นเฉพาะนอนยามมื้อเว็นเด้ เพราะว่ายามมื้อแลงนี่หลับเองได้ หาลางเทื่อนี่บ่ต้องป้อนนมยากค่ะ แต่ว่านี่แหละช่วงนอนกลางวันนี่แหละสิยากแน่ สิอาละวาด <laughs> จากนั้นพ่อเพิ่นก็ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าแต่งตัว ตัวบัดนี้ไปหยังว่าติ ไปนา เพิ่นว่าจั่งใดฮู้บ่ เบิดเงินแล้ว บัดนี้ไปหาปลามากินก่อน เพิ่นว่า ฉันก็เลยบอกว่าเอามาปิ้งแหน่เด้อเธอ เอามาลาบพร้อม แล้วก็เอามาต้มพร้อม แล้วก็เอามานึ่งพร้อมเด้อ นางว่าจั่งใดฮู้บ่ โอ๊ย สั่งหลายปานนี้กูว่ากูบ่ได้แน่นอน ว่าซั่นว่า เพิ่นสิไปซีดเบ็ดอยู่นา <laughs> มาฮอดก็มาสบกับพ่อปู่เผาถ่านพอดี อันนี้ก็สิเป็นหม่องเผาถ่านเด้นี่ ว้าย บอกเลยว่าเลิศบักคัก หลายคนก็สิถามแม่นบ่ ยายเผาถ่านแบบนี้มันเฮ็ดแบบใด บ่รู้ค่ะ ฉันก็เบิ่งตามวิดีโอที่อ้ายก้อนแก้วก้อนคำถ่ายมานี่ล่ะ <laughs> บรรยากาศอยู่ท่งไฮ่ท่งนาตอนนี้ก็ดีบักคัก อันนี้ก็สิเป็นต้นบักมี่แล้วก็ต้นบักม่วงต้นเก่าต้นเดิมที่พวกฉันพากันมาแหย่ไข่มดแดงทุกปีนั่นแหละ แล้วเบิ่งปีนี้หญิง ฮังบักใหญ่ เพราะว่าพ่อปู่ฉันเลี้ยงไว้บักดีเลยเด้ เลี้ยงแบบใดว่าติ เอาน้ำให้มันกินพร้อม เอาพวกเศษอาหงอาหารให้มันกิน โอ้ย ตอนนี้มันมาอยู่เต็มต้นเลยค่ะ บอกได้เลยว่าอย่าได้ไปย่างกายเด็ดขาดค่ะ กัดเจ็บคือหยังนี่ <laughs> สักพักอ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็มาทำการซีดเบ็ด หญิงเอ้ย นางบอกว่าจั่งใดฮู้บ่ นั่งซีดเป็นชั่วโมงฮอดบ่กินเหยื่อบ่ได้จักโตค่ะ เพิ่นว่าจั่งใดฮู้บ่ เป็นนำเธอนั่นล่ะ บอกฉันให้เอามาหลายๆ ฉันบ่ได้จักโตซ้ำ พะนะว่า เอ้า ล่าสุดโทษฉันอีกนี่ หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้วแม่นบ่ ก็สิไถปลูก ปลูกหยังว่าติ ปลูกบักโม ปลูกบักอือ ปลูกบักแตง ปลูกบักถั่วต่างๆ บอกแล้วพ่อปู่กับแม่ย่าฉันบ่ปล่อยพื้นที่ว่างเลยค่ะ อยู่นาเฮ็ดทุกอย่าง ปลูกทุกอย่าง พวกบักแตง บักอือ บักโมนี่คาดว่าช่วงสงกรานต์น่าสิได้กินหน่วยนะฉันว่า แล้วผักยางตางหญ้าต่างๆนะ โอ้ย แม่ย่าฉันลาวปลูกตั้งแต่เดือนพฤศจิกาพู้นน่ะ ได้กินผักตลอดเลยเด้ แต่ว่ามีผักอันหนึ่งที่ลาวจ่มๆ หญิง ลาวว่าลาวปลูกบ่ได้จักเทื่อ ก็คือผักหยังว่าติ ผักสลัด ลาวว่าลาวพยายามปลูกแล้วมันบ่เกิด แม่หว่านจนสองสามซองแล้วมันบ่เกิดแหม บ่แม่นในมันบ่ได้คุณภาพบ่ ว่าซั่นว่า ฉันย้านในมันลีบอยู่ <laughs> ฉันก็เลยว่าบ่เป็นหยัง ของเฮาบ่เกิดบ่เป็นหยังค่ะ อยู่นาย่าสันเกิดหลายอยู่ กินนำย่าสันก็ได้ เพราะว่าย่าสันก็เอามาฝากดูแหม กะเทิงผักสลัดธรรมดา ผักสลัดแก้วจั่งซี้นะ แล้วเบิ่งบักหุ่งพู้นน่ะ ย้อยยำยางอยู่ เห็นแบบนี้แล้วก็คิดอยากตำบักหุ่งเฮิมอยู่เด้ เดี๋ยวจักมื้อฉันสิบอกพ่อปู่เก็บมาให้อยู่ <laughs> เนี่ย หญิงบ้านเฮานะ ว่าแต่ขยันค่ะ ปลูกนั่นปลูกนี่ บ่ได้ซื้อเขากินดอก ผักยางตางหญ้าต่างๆนะ แต่ว่าปัญหาคือคันกลับมาอยู่บ้านมันก็ต้องใช้เงินคือเก่า แม่นบ่ได้ซื้อกินก็ได้ เพราะว่าหยังติ พวกเนื้อสัตว์ต่างๆ เฮาก็ต้องซื้อค่ะ น้ำปูน้ำปลา ปลาหลอกปลาร้าก็ต้องซื้อ ที่สำคัญผงโมโน่ค่ะก็ต้องซื้อ ฉะนั้นบอกเลยถ้าสิกลับมาบ้านนะ คันบ่มีอาชีพรองรับหรือว่าบ่มีเงิน โอ้ย อยู่บ้านจั่งใดก็อยู่บ่ได้ค่ะ อดตายคักๆ หลักๆเลยที่สิมาอยู่บ้านก็คือต้องมีอาชีพรองรับ แล้วก็มีความขยันค่ะ